พอดีวันนี้พี่นะครับจะมาทำการแจกจ่ายจำหน่ายอะไร คนที่อยากได้อะไรในนี้ในวงนี้คอมเมนต์ใต้โพสต์ใน Facebook ของพี่ที่เป็นโพสต์เกี่ยวกับคลิปนี้นะครับผม วันนั้นน่ะพี่ไปวิ่งรถกับไอ้เฟรมไว้ทุกคนแล้วทีเนี้ยรู้ป่ะอะไร พี ซี เอ็กซ์ แม่งโดนรถคันเนี้ย เออพี่ก็เลยลองรื้อดูเนี่ยรื้อแล้วก็เป็นเงี้ยเนี่ย โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายลาวยุโรปไปทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้ว Infinity Bank นะครับพอดีวันนี้พี่นะครับจะมาทำการแจกจ่ายจำหน่ายอะไรนะก็อันนี้เป็นของไอเฟรมมาดูทุกคนเนี่ยของไอเฟรมทั้งหมดเนี่ยพี่จะแจกทุกชิ้นยกเว้นชิ้นนี้ชิ้นนี้พี่ขายสนวนอยู่แล้วอ่าหกร้อยบาทพร้อมส่งหกร้อยบาทพร้อมส่งจะมีสายด้วยแล้วก็ไปถึงปั๊มหน้าอันนี้คือบอกเลยว่าตรงรุ่น หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับเป็นของเทียบนะครับเป็นของเทียบไม่ใช่ของแท้นะของเทียบตรงรุ่น หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับนี่เห็นไหม นี่แล้วก็มีก้านเบรกให้ด้วยนี่ก้านอิตาลีเป็นไง อันนี้สนวนอยู่ที่หกร้อยบาทรวมส่งนะครับแล้วก็ของทั้งหมดที่วางอยู่ในนี้ที่น้องๆได้เห็นอ่ะถ่ายน้องๆดู นะครับคนที่อยากได้อะไรในนี้ในวงนี้คอมเมนต์ใต้โพสต์ใน Facebook ของพี่ที่เป็นโพสต์เกี่ยวกับคลิปนี้นะครับผม สิบโมงเช้าคนแรกของอันแรกพี่จะส่งให้นะครับผมแต่ว่าน้องๆต้องออกค่าส่งเองนะครับผมพี่จะบอกว่าค่าส่งเท่าไหร่นะครับไปที่ไหนเดี๋ยวพี่จะบอกนะครับแล้วก็ ไหนๆก็ไหนๆละ วันนั้นน่ะพี่ไปวิ่งรถกับไอ้เฟรมไว้ทุกคนแล้วทีเนี้ยรู้ป่ะอะไร พี ซี เอ็กซ์ แม่งโดนรถคันเนี้ย เออพี่ก็เลยลองรื้อดูเนี่ยรื้อแล้วก็เป็นเงี้ยเนี่ย ก็ยังไม่รู้เลยว่าทำไมถึงโดนรื้อขนาดเนี้ยเอออีกอย่างหนึ่งนะครับก่อนที่จะเข้ามารับชมคลิปวิดีโอของพี่นะครับพี่มีเกมจะมาแนะ ชุดสีบักแดงอวบแต่ว่าชุดนี้มันเป็นของพี่ท็อปนะครับเป็นสีม่วงทั้งคันเลยครับก็จะมีมีรอยนะเห็นไหมมีรอยถ้าใครอยากได้เอาไปโป๊ทำสีทำได้เพราะว่ามันไม่ได้แตกหักอะไรนี่ครับเห็นไหมครับคือมีรอยแค่ข้างล่างอ่ะข้างล่างที่มันเป็นข้างล่างเพราะเวลาเราเราขี่ขึ้นอันเนี้ยมันชอบขูดแต่ชุดสีพวกเนี้ยปกติหมดทุกชิ้นเห็นไหม เนี่ย สามพันไปพร้อมส่ง สามพัน พร้อมส่งแพ็คกล่องอย่างดีส่งให้เลย ชิ้นสีที่เป็นชิ้นสีม่วงเนี่ยแล้วก็ข้างหน้านี้ด้วยจ๊อบนี่ ชิ้นนี้ด้วย ทั้งคันสงวนไปเลย สามพัน บาท ถ้าใครอยากได้คอมเมนต์ที่ใต้โพสต์ใน Facebook แล้วก็พี่จะส่งให้เลยนะก็สีนี้เห็นไหมตามนั้นเลยเพราะว่าถามว่าพี่แบงค์ขายทำไมครับสีแดงมันมาแล้วหลังจากที่ติดแบ็กกันไปสองปีกว่าๆนะครับก็มาแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวพี่เอาอันนี้เก็บก่อน มา เข้าเรื่องกันเลยวันนี้ไม่ได้มีอะไรหรอกนี่คือลูกสูบ เห็นรอยไหมนี่เขาเรียกว่าลูกสูบมันเบรกคือลูกสูบติดถ้าพูดตรงๆแต่ว่ารถพี่ยังไม่ถึงกับติดมันแค่เบรกเฉยๆถามว่าเบรกคือยังไงพี่แบงค์คือเราจะดูได้สองฝั่งนะครับระหว่างฝั่งไอดีกับฝั่งไอเสียถ้าฝั่งไอดีเบรกแสดงว่าน้ำมันบางนะครับแต่ถ้าฝั่งไอเสียเบรกแสดงว่าน้ำมันเครื่อง ไม่ดีนะครับหรือน้ำมันเครื่องน้อยประมาณนี้นะครับก็เห็นไหมครับมันเบรกเป็นรอยคือฝั่งเนี้ยสายกิ้งเนี่ยเห็นไหม แต่ฝั่งเนี้ยเป็นไง ด้านแล้วเดี๋ยวพามาดูเสื้อสูบครับมาเนี่ยเสื้อสูบจะเป็นลักษณะนี้ เห็นไหมครับเสื้อสูบด้านนี้จะอยู่ข้างล่างนะครับเพราะว่าปั๊มน้ำอยู่ข้างล่างด้านล่างนี่ปกติเลื่อนๆแล้วดูข้างบนครับเห็นไหม เห็นรอยไหม ขูดชิบหาย เออพี่ก็เลยว่าเออทำไมวันนั้นมันโดนไอ้เฟรมวะที่ไหนได้ไอ้ห่าลูกสูบรถกูเบรกนี่หว่า
ใช่เหรอ
เออได้ลูกกูเบรกเนี่ยกูไล่ข้างก็แล้วอะไรก็แล้วเอ๊ะทำไมรถมันแบบเป็นอืดๆเป็นแบบหน่วงหน่วงว่าน้ำมันเครื่องก็ใช้อย่างดีเลือกมาอ๋อหอนี่ครับลูกเบรกก็เดี๋ยวพี่ก็จะทำเลยแล้วกันนะหลายๆคนก็จะคอมเมนต์กันเยอะพี่แบงค์ครับอยากให้พี่แบงค์ทำเครื่องบักแดงอวบก็เดี๋ยววันนี้พี่จะจัดให้นะครับเดี๋ยวพี่จะส่งไปทำเลยพี่ยังไม่ขอบอกว่าส่งไปทำที่ไหนนะ อืมเข้าใจทุกคนแต่ว่าพี่จะส่งไปทำเลยก็ให้ทายก็แล้วกันว่าส่งทำที่ไหนแต่ว่าพี่มีเพื่อนพี่ที่เขาทำเจ๋งๆอยู่เหมือนกันเดี๋ยวพี่ให้ให้เขาทำให้อยู่ละแวกใกล้เคียงบ้านพี่นี่แหละอันนี้เป็นฝาสูบนะครับฝาสูบเราก็ยังเป็นวาล์วเดิมอยู่นะครับวาล์วเดิมอยู่ pot ก็ เป็น pot เดิมๆมีเกา มีอะไรนิดหน่อยไม่ได้เกาเยอะนะครับผมเกาล้างหน้ามันเฉยๆนะครับแล้วก็ที่เราใช้นะครับนี่นะครับพี่จะบอกให้ที่เราใช้อันนี้จะเป็นเรือน ซี บี เรือนลิ้นเร่ง ซี บี ตัวนี้นะครับตัวนี้พี่ขายถ้าใครอยากได้นะครับพี่ขายอยู่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทพร้อม map นะครับถ้าใครอยากได้พี่ขายอยู่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทพร้อม map เพราะพี่จะขยายนะครับพี่จะขยายเป็นใหญ่เป็นแบบใหญ่ขึ้นมาเลยเอออันนี้เอาไปใส่รุ่นอื่นก็ได้ที่ไม่ใช่ พี ซี เอ็กซ์ ก็ได้นะครับเพราะมันเป็นเรือนลิ้น ซี บี จะไปใส่เวฟก็ได้หรืออะไรก็ได้นะครับปากดูปากอย่างสวย อืม แต่ด้านนี้จะดำหน่อยเพราะว่าพี่ใส่กองนะครับถ้าใส่กองแล้วมันจะดำนะครับแต่ถ้าเราไม่ใส่กองเนี่ยเราหันขึ้นอย่างเงี้ยมันจะไม่ดำหลายๆคนจะงงว่าเอ้ยพี่ทำไมมันดำจังถ้าเราใส่กองอ่ะมันดำดำแน่ๆแต่ถ้าเราหันหันแทงขึ้นอ่ะแล้วเราปาดยูบ็อกจะไม่ดำนะครับมีแค่นี้นะครับก็อันนี้ หนึ่งพันแปดร้อย พร้อมส่งนะครับถ้าใครอยากได้คือพี่จะอัพสเต็ปประมาณนั้น
Okay.
เนี่ย อันนี้ตัวตั้งไม่ต้องเอาไปไว้นี่เดี๋ยวพี่จะส่งไปทำนะครับผมก็ก็ต้องมารื้อข้อดูอีกแต่ว่าคือข้างเนี่ยก็ต้องรื้อด้วยนะ เออเพราะว่า ข้างเราอาจจะได้ เปลี่ยนหลายอย่างนะครับก็คันนี้จะเป็นสเต็ปใหม่เครื่องใหม่สเต็ปใหม่แล้วก็ไล่ จี พี เอส กันใหม่พี่จะเอารถคันนี้ให้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ จี พี เอส หนึ่งร้อยห้าสิบ จี พี เอส ของ GoPro เนี่ย GoPro GoPro แปด Black เนี่ยพี่บอกเลยว่าถ้า GoPro แปด Black ได้หนึ่งร้อยห้าสิบ จี พี เอส หน้าไมล์หนึ่งร้อยหกสิบ บวก นี่คือเรื่องจริงนะครับไม่เชื่อก็เดี๋ยวพี่จะจัดให้ดูปะก็เดี๋ยว เราเอาชุดนี้ ไปส่งให้เพื่อนพี่กันนะครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตถอดหัวชงหัวฉีดก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวมันจะ เขอะขะไปมันจะเยอะนะครับท่อก็ท่อก็อาจจะได้ขยายหรือว่าไงเดี๋ยวดูก่อนว่ามันพอหรือเปล่านะเพราะว่าคอมันค่อนข้างที่จะใช้ได้อยู่คอมันยังใช้ได้อยู่ เอาเครื่องมือกูไปไหนหมดวะเดี๋ยวอันไหนถอดได้ก็ถอดเพราะว่าเราเราจะไม่ได้เอาไปหมดไง นึกภาพออกปะ แคมก็ต้องเปลี่ยน งั้นก็ส่งส่งไปอย่างนี้เลย
Okay.
ส่งไปอย่างนี้เลยแล้วกันอ่ะ ปิดไปอย่างนี้เลย เดี๋ยวปิดอันนี้ไปเลยแล้วก็แพ็คส่งไปเขาทำระยะเวลาในการทำไม่น่าจะเกิน อาทิตย์มั้ง นะแต่จริงๆแล้วอ่ะถามว่าถ้าอะไรที่นี่มีพี่ก็ทำเองได้นะครับแต่ว่า มันไม่มีอะไรไงอืมเราไม่ได้สั่งสำเร็จมาถ้าพี่ไล่จบแบบไหนพี่จะเอามาไว้ที่บ้านสักชุดหนึ่งเผื่อน้องๆอยากจะได้อยากจะไล่แล้วอยู่ใกล้เคียงพี่เอาไหมพี่ทำได้แต่ค่าแรงจะแพงหน่อยนะเพราะว่า นัมเบอร์วัน เป็นคนทำให้ไล่รถให้ก็ต้องแบบค่าแรงแพงหน่อยแต่รับรองอร่อยแน่นอนนะครับรถเนี่ยอะไรมันเหมือนกันหมดวิ่งเหมือนกันหมดแหละแต่อยู่ที่ว่าใครจะปรุงอร่อยกว่ากันนะครับเหมือนแบบเหมือนกับข้าวอ่ะอืมก็คิดเอาแล้วกันใครปรุงแซ่บกว่าก็คนนั้นแหละอืมไม่ได้มีอะไรเยอะ นะเดี๋ยวปิดฝาให้เขาไปหน่อย นี่ อ้าว ปิดฝา เดี๋ยวไปแพ็คส่งสเต็ปนี้มากูว่าหนักกว่าไอ้จ๊อบ
เท่าไหร่
กูเอาจ๋ามึงคอยดูดิอีอีแดงน้อยกูจะเอาให้ปิวเลยอะ แบบปิวรถโยกอะ เออสวนนี่มีรถโยกอะมึงว่าได้ป่ะจ๊อบ
ไม่ได้หรอก
รู้ได้ไง
ไอเฟรมมันหนัก
ไอ้เฟรมมันนะ <laughs> ไอ้เฟรมมันสู้เราไม่ได้อยู่แล้วนะ
ได้เปล่าได้ข่าวว่าเอ็มก็โดนไม่ใช่เหรอ
เด็กกระโปรงหมาเอ็มโดนตอนไหนวะ มันมีคลิปให้คนดูว่ากูโดนมึงหรือยังวะมันมันมีคลิปเหรอว่ากูโดน
อ่ะก็เดี๋ยวลองที่ลงคิวไง
ไม่ลงลงตอนไหนไม่มีโดน
โอ้ โคตรเหลี่ยมเลย
เขายกคันเร่งให้ควายยกคันเร่งให้บอกร้องโดนโอ้โหอะไรวะ แล้วสองสามรอบใครชนะกูถามมึงจริง แล้วอีกสองสามรอบใครชนะ
ก็พี่ไง
อ่าแล้วพูดอะไรอ่ะ
เอาไม่แต่ผมดูทันปะล่ะ
ไม่ทัน
โอ้โห
ไอ้ควายดูเหลี่ยมเยอะครับเนี่ยนะครับก็ลูกสูบนี้เดี๋ยวเรากับฝากับเสื้อ เราส่งไปแล้วก็ฝา
Okay.
อันนี้น่าจะได้ ถอดหัวฉีดถอดหัวฉีดออกดีกว่าใส่ไปกลัวแม่งหักว่ะ ได้จับมันจะหักปะวะ
ใช่ไป
หักปะวะหรือใส่ไปแม่งอย่างนี้แหละดีแล้ว
ใส่ไปเถอะ
เนาะไม่เป็นไรหรอกเนาะ
ไม่เป็นไร
อืมโอเคก็ไปท่านี้ป่ะเดี๋ยวเราไปแพ็คของส่งกันดีกว่าอันนี้ก็ต้องเอาไปทำด้วยเพราะต้องไปทำวาล์วน้ำก็โอเคจัดไปไปชุดนี้ ชุดนี้แล้วก็เดี๋ยวข้างก็ให้เขาส่งมาอันนี้ก็อย่าลืมนะครับขายเท่ากับคลิปนี้พี่ขายอยู่สามอย่างครับเมาส์หกร้อย ปั๊มเมาส์เทียบบวกปั๊มบนหกร้อยแล้วก็ ชุดสี สามพัน รวมส่งแล้วก็อันนี้ หนึ่งพันแปดร้อย รวมส่งใครอยากได้ก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับพี่บอกเลยว่าอันนี้ ถ้าซื้อของพี่ของแท้ศูนย์เลยนะมีอันนี้ให้ด้วยเนี่ยไอ้ที่หมุนเนี่ย ก็ลองคอมเมนต์กันมาแล้วกันไปก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยกดติดตามเพื่อเป็นที่หนึ่งเพื่อที่ประโยชน์นะครับเรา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 ลืมติดตาม Facebook ที่โชคบุตรจันทร์นะครับแล้วก็มาดูฝั่งนี้ครับ ใครอยากรู้นะครับว่าการประกอบเครื่องของ พี ซี เอ็กซ์ ประกอบกันยังไงแล้ววิ่งกันยังไงก็รอติดตามพี่ประกอบข้างตอนนี้พี่ไม่ได้ถ่ายรื้อให้ดูเพราะรื้อมันรื้อง่ายแต่พี่จะถ่ายตอนประกอบให้ดูก็
Okay.
ฝากไว้ด้วยนะครับ แอท เจ็ดแปดเก้า ฟันจีไปเล่นด้วยเกม Max Damage นะครับไปเดี๋ยววันนี้เราเจอกันสวัสดีครับ